ดาบดาบพิฆาตอสูนอยู่ระดับเดียวกับไมฮิโตะที่ชายเซนิสึเนี่ยแบบไม่เอาเลยเลยอ่ะอสว่าจริง <t> ยังไม่ทำให้ผมเสียวซ่านหัวใจยังไม่ทำให้ผมเสียวซ่านหัวใจยังไม่ทำให้ผมเสียวซ่านหัวใจถ้าผมจะตัดสินใจแบบไม่ดีไปนี่คือผมจะโดนนะ <t> <t> สตรีมที่ช่องใจเล่าทุกวันนะครับผมจัดอันดับดาบพิฆาตอสูน อย่างที่สัญญา,าไว้นะฮะแต่ขอโทษด้วยผมลืมขอโทษครับอันนี้เอาเป็นตามความชอบนะครับจริงๆผมอ,อยากจัดตามความเก่งเหมือนกันนะมันน่าจะลำยับไม่ใช่แค่ลำกันเองนะลำกูด้วยนะครับกลวโคตรร้อนเลยกลัวร้อนจัดเดี๋ยวอันนี้เอาจัดตามความชอบก่อนถ้าใครอยากดูจัดอันดับความเก่งกาดผมว่าถ้าเริ่มต้นนะวันพีชใครอยากเห็นจัดอันดับตัวละครวันพีชตัวไหนเก่งที่สุดบวกหนึ่งนะครับอ่ะงั้นเอาตัวที่ผมรู้สึกว่าผมชอบ ผมให้ปับะบะบะบ๊มระดับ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 ัข้างขึ้นที่หนึ่งระดับ S, <S ปานจันทารูปแบบที่1เงเป็นดาบทิ้งพี่ทิ้งน้องทิ้งครอบครัวทิ้งทุกอย่างเพื่อแสวงหาความแข็งแกร่งนี่แหละยอดดาบแห่งญี่ปุ่นโอ้ช่วได้ใจจริงๆเกียดน้องเพราะน้องแค่เก่งกว่าไม่เอาอะไรเลยครับนะมันเอาแค่ดาบบางเดียวนะครับจริงๆมันเป็นสวะไหมผมว่ามันก็อาจจะอยู่สวะแต่ผมรู้สึกว่ามันเท่เหนือฟ้าใต้ล่ากูนี่แหละประเสริฐที่สุดไม่มีใครที่ อยู่เนือกูได้ข้งมัน,น,นหลายคนน่ะมันจะชอบมีประเด็นเถียงเว้ยเสาหลักอะสามารถสู้กับข้างขึ้นได้ผมกล้าบอกเลยนะมึงสู้ให้ตายก็ไม่ชนะหนึ่งหนึ่ง่ไม่มีทางชนะเสาหลักปัจจุบันไม่มีใครหนึ่งหนึ่งสู้แบบข้างขึ้นได้อะหนึ่งสองสามผมว่าสู้ไม่ได้แต่ถ้าแบบสี่ห้าหกอะผมว่าสู้ได้หนึ่งสองสามนี่ไม่รู้แบบเม่งัดเจ้ชาชัดๆมึงดูแมงฟันทีเดียวเ้อโผตไอ้ที่แมงแขนขาไอ้ลูกตุ้มอะแมงพยายามลุมแล้วแมงก็บนฟันไม่เข้าอะ่ะคือแมงถ่วงเวลาโคตรนานอร์นะ ้ามันเอาจริงนะผมว่ามันฆ่าทิ้งหมดแล้วเว้ยไอ้นี่แม่งแบบติดประมาทเหมือนแบบฟันโตปุ๊บอ้าวโดกระสุนต้นไม้ยิงโดนุ่นนว่ตามสไตล์ตัวไรยิงพยองพองขนคือฆ่าขึ้นที่หก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่เก่งโอ้โหกูพูดถึงฆ่าขึ้นที่6กูขออนุญาตนะครับัวตัวนี้อยู่ระดับเดียวกับไมฮิโตซูเปอร์สวะที่ชายเซนิสึกแบบไม่เอาเลยเลยอะสวะาจริงคือหลายคนอาจจะงงว่ามันสว่างยังไงคือ ในอดีตนะครับมันเป็นเหมือนแบบเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ใช่ไหมทุกคนอยู่กับเสาหลักหินผาได้รับการเลี้ยงดูอยู่ในวัดแต่วันหนึ่งไปเจออสูรนะครับอสูรก็บอกว่าเฮ้เสือแดกมึงแกไปรอดแน่อย่าเพื่อกินฉันเลยไปกินเพื่อนฉันไหมโอเคงั้นแกรอดหนีไปซะใช่ครับแล้วมันก็พาอสูรไปกินเพื่อนในวัดเพื่อนตายหามหมดมันคือกีฟิต มันคือการถวายถวายเพื่อนเพื่อตัวเองรอดอะแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปนเนียนนะครับผมเป็นผู้รับใช้ปราศนีิศธษพี่เศรษฐีศึกทาตัวแอดอย่างแกน่ะไม่มีทางเป็นผู้ใช้ปราศนีหรอกก็ใช้กระบวนท่าอะไรไม่ได้เลยฉันได,ด้กระบวนท่าแล้วสุดท้ายก็ไปเจอขึ้นที่หนึ่งสู้ไม่ได้ก็เลยถวายตัวกลายเป็นปีศาจแล้วปู่ของมันก็ค <c oughs> าราคีรีตัวเองแล้วพอมันได้รู้ข่าว มันก็เลยด่าว่าช่างหัวแม่มาสิไอแกมึงที่ไม่ให้กูผู้สืบทอดปราศสนีก็ไม่สมควรมีชีวิตยอยู่แล้วตายไปซะไอแกรพระเจ้าพระเจ้ามึงจะไม่เอาอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้ยังไม่ควรหรือเปล่าเขาสารับมันมาเรียกไอ้งี้ยแต่อันนี้ก็โดนเซตที่สุดโซโล่ไปนะมันคือกีฟิตเบอร์สองนะครับสว่านะครับสอจริงจริงที่ ที่ได้ใจดิอ่ะต่อไปอ่ะผมเซ็นนิสือแล้วกันจริงจริงเซ็นนิสือเนี่ยผมว่าทุกคนได้เท่าไหร่วะผมว่าน่าแต่เสองเสียงให้ดีเลยไม่ก็ให้แย่เพราะลำคาญสำหรับผมนะผมให้ S พ่อผมชอบสายฟ้าฮะจุดอิจุดดกันต่กระบวนท่าที่หนึ่งดาบเร็วเทพูใช้ท่าเดียวไอ้เฮียโคตรเก่งจริงจริงรู้ว่าเหตุผลหลักที่ผมให้ S เพราะอะไร ไม่มีคนทายถูกอะผมเพื่อ้ให้ทุกคนถายเลยไม่มีใครตายถูกถึงมันจะบ้าจะตลกเพื่อนนอนหลับเราสู้เพราะพี่ชอบสายฟ้าไม่ใช่ครับเพราะสกินในอาีสวยครับมูลาณเลยจริงโมให้ผมแค่นั้นเลยตะเกียบเพียงในสมองตัวเองว่ากูให้ผละไรดีเอสนะครับสกินอาบีสวยนะผมเลยให้ถ้านิสัยเอานิสัยมาเกี่ยวเลยนะกูให้อยู่แค่ดีนะครับน่ารำคาญเกินนะครับแต่ก็นั่นแหละมันเท่นะครับอะรุยอันนี้ผมให้ตัวนีเอส มันมีความหมายไอ้ลุยเนี่ยมันทำให้ผมอะได้รู้จักกับดาบพี่ฆ่าศูนย์สายสมพันของฉันกับเดซึโะไม่มีวัตาดขาดชี่มีดูตาเดราะชี่มีดูตาเดราะเดซึดกโะกนั่นคือฉากแรกที่ผมจตัดสินใจ อ่านดาบพิฆาตศูนย์คือเพลงทุกอย่างแม่งบิวและไอ้นี่แม่งก็เท่ใช้พลังเลือดแล้วแบบแทนจะ่แม่งคอจะขาดแม่งชิน,นตัดคอตัวเองก่อนแล้วกลับมาต่อใหม่คือแบบโคตรโกงตอนสู้กันอันเนี้ยผมรู้สึกว่าแม่งโคตรด,ดีอะแม่งดีมากๆเว้ยไม่ใช่แค่นนะั้นทุกคนจริงๆลยุยมันมันเป็นตัวที่อดีตค่อนข้างเศร้าโดนพ่อแม่ทอดทิ้งพ่อโมงว่าเป็นสัปหลาดแต่จริงพ่อแม่ก็ยังรักแล้วสุดท้ายก็โหยหาครอบครัวทำให้ผมได้เริ่มอ่านนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับอ่ะต่อไปผมขอนะ คิวซูโดมาเป็นลูสูรกูดีกว่าไปเลยอาคาซาผู้ขายประกันเรนเอสเทียขายประกัน อาคาธานี่โคตรเท่โคตรแบดกซวยหาการต่อสู้เหมือนกันแต่ยังมีจิตวิญญาณมากกว่าขั้นขึ้นที่1น,นะครับชอบคนรักเมียก็จริงครับนะเป็นคนรักเดียวเหมือนผมเลยนะคุย<ม>ผมอ่ะชอบการต่อสู้ของมันคือทุกคนในเรื่องมันใช้ดาบกันหมดถูกป่ะไอ้นี่แม่งใช้บัตรอยู่คนเดียวแม่งแบบแม่งเฟี้ยวเออแม่งเท่ผมว่ามันมันมันเป็นตัวตายที่มีความทรงจําที่ดีนะก็คือแบบไม่ไหวอะ่ะเออแบบเมียมาตามแล้วก็แบบจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นคนเลวหรอกแต่แบบกูไม่เหลือแล้วอะ่ะอาคาสาเนี่ยมันหมดหวังในชีวิตแล้วอ่ะกูก็แค่อยากทําลายล้้างงโโลลกกททิีีี่่ไมมเเธอย โลกที่ไม่มีเธอทุกอย่างที่เหลือจากนี้ไม่มีความหมายไอ้ข้เห่โคตรตรงกียูเหรอถ้าผมจะตัดสินใจแบบไม่ดีไปนี่คือผมจะโดนไหมหลอกหลอกหลอกใจยเย็นก่อนเฮ้ยใจยเย็น ให้เอกตามความชอบนะแล้วเอกผมรู้สึกว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแต่ก็เป็นตัวเหมือนแบบพาพระเอกเดินเดินหน้าไปอ่ะเอออะไรประมาณนั้นเออพาซันจิโร่ไปโน่เทีย่ยไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยไม่มีใครคบ <c oughs> แต่สุดท้ายพอมีคนที่ไว้ใจได้กิวูก็เปิดใจแค่นั้นโน่อ, <c oughs> อ่ะถ้าถ้าถ้าพูดตรงๆนะผมรู้สึกว่าตัวละครอ,อย่างกีวัะมันอิมแพคไม่พอทําให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเป็นเมย์ตัวเนี้ยเ,เขาจะถึงไหมมันไม่ชูชาดอะเแสดงว่ะคือถ้าชูชาดอย่างเงี้ยเออไปเอส มันเลยกนให้ชูชาเลยดีกว่าตอนนี้ฉันรู้เสียงกันแล้วอินในแอนิเมะนะที่แม่งสู้นะโอ้โหคือตอนแรกผมรู้สึกว่าไอฉากที่อากซาสู้กับเคียวจูรุแม่งโคตรดีน้องผมบอกอันนี้แม่งดีอีกพอมาดูอ้ไปเที่ยวแม่งแบบอะไรไม่ได้อ้โหกูอะกูลาสายตาไม่ได้โอ้โหแม่งยังเวอร์ คือไม่เน้นโจมตีโดนนะเฮียแม่งเน้นสแปมแม่งสแปมรัวๆมันอลังการตามชื่อคำพูดแม่งอะไอเฮียมาจัดให้มันชูชาดกันเลยดีกว่าเขนเงินอุ่นซุยโคตรเฟี้ยวอ่ะถ้าพูดละเราก็ต้องเอาไอ้นี่เขียวทาโร่ใช่ไหมอ๋อผมให้เอเด้นเขียวทาโร่ผมให้เอมันดีมันเจ๋งหรือมันคุ้อยู่เอสวะ้ยมึงอยู่เอสแล้วกันไอ้เหี้ยมึงสร้างฉากอิมเพคขนาดนั้นมึงเอสเละมึงเลยมึงสแปมด้วยกันเลย แป๊มนั่งรวยๆ,ๆอันไอ้น,นี่แหละคือโคตรเก่งโกวมากนะถ้าไม่แบบติดเล่นน่ะคืออุนฟุยแม่งก็สู้ไม่ได้นะก็ยับนะรักน้องเออรักน้องแต่แบบปากไม่ต้องกังวใจแล้ววะเนี่ยถ้ามึงเอาน้องไปฝังไว้สักที่หนึ่งมึงก็ชนะนะตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะนากีผมให้ผมให้บีแั้วมันน่ารำคาญไปหน่อยนะครับผมว่ามันปากดีเกินครับผมไม่ค่อยชอบแต่ใหญ่อยู่นะพี่เฮ้ยเราเป็น คนจัดเทียที่ยืนอยู่บนความถูกต้องถ้าเราได้เห็นคลิปที่ผ่านมาก็ดูเลยว่าเราจัดเทียแบบมีมาตรฐานและมีความยุติธรรมและมีธรรมะในหัวใจพอหมกของผมพร้อมแล้วมันผมแบบมาดั่งแบบไข้เขกับเรื่องของนมผมไม่เคยทำอย่ามาผมขอตั้งชื่อเทียด้ว่าขอเพียนฉันผู้ใช้ปราดอเมริกา ผมจะเอาลูกตะกลือหูใส่หัวแกแล้วปราณอเมริกาเกนย่าระดับเอสไอเฮียกูโค้ชชอบอเมริกาคนคอนไอ้เหี้ยลูกครึ่งโอ้โหโคตรชอบไอ้เหี้ยผมว่าตัวแม่งหาโคตรฉีกกดอะคือถามว่าชอบตรงไหนใช่ไหมทุกคนคือมันมีความฉีกจากตัวละครอื่นๆเว้ยผมว่าคนอ่านไม่มีความคิดหมดมึงไม่ใช่ปืนยิงแม่งวะใช่ปะคืว่ามันมีความคิดหมดเว้ยมึงก็ใช้ปืนยิงมันสิเป็นก็จบๆไอ้เหี้ยปืนหยดปืนกดไอ้นี่แม่งใช้จริง แล้วผมก็มีคิดว่าแล้วทําไมไม่มีคนหนึ่งที่เป็นเป็นเสาหลักที่กินอาสูรแล้วใช้พลังอสูรวะไอ้นี่ก็ทําไม่ทําให้กูหมดจะเป็นตัวละครที่ดีนะคือรู้ว่าตัวเองอ่อนแต่ก็พยายามที่จะเก่งเพื่อพิสูจน์พี่ตัวเองแล้วก็อยากจะปกป้องพี่นะแม้ว่าสุดท้ายก็จะตายแล้วไม่ได้รู้ว่าพี่ของเขาปลอดภัยหรือซ้ำไม่พี่พี่ยังปลอดภัยอยู่ไหมอะต่อไปาใครเห็นด้วย ยืนมือมาซะแล้วเราจับมือกันไอ้นี่แหละสวะคนต่อไปข้างขึ้นที่สองผู้ใช้พลังน้ําแข็งพี่โคตรสวะมันเลวเกินอ่ะไอโดมาคือมันกินมันกินทุกคนเลยเว้ยโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยที่เขาบอกว่าที่คุณอคาซะไม่เก่งขึ้นอ่ะเพราะคุณอคาซะไม่กินผู้หญิงไงละครับปริมาก็เลยสู้ไม่ได้เธอเก่งแต่เธอกินผู้หญิงแบบนี้ก็ไม่เอานะครับคุณผู้ชมตัวนี้ลงด้วยเหรอครับเพราะเหตุผลอะไรครับบอกกูสิมีเพราะแค่หล่อ ไม่ได้ปะชอบคนตาตา what the fuck มีนะพี่มันหลอเพื่อผมบอกชอบดีไซน์ตัวละครพี่มองว่ามันน่ารักขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับรบกวนรบกวนยื่นยื่นหน้ามาหน่อยครับขอเช็คหน่อยนะครับว่ามีพลดปกติทางไหนไหมครับคุณมองว่าไอ้นี้น่านรักเนี่ยน,นะครับฮัลโหลฮัลโหลครับขอตัวนยครับยังไหวอยู่ไหมครับ แค่สลักยังไกว่ะไอไอหล่อพอเข้าใจนะไอน่ารักวัวไม่ใช่ต่อไปเออไอหัวรถไฟนะผมให้บีแล้วกันรวมลากกับรถไฟมึงปัญญาอ่อนหรือแต่จริงๆเก่งมากนะจงหลับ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 ไม่เก่งไม่เก่งมากจริงไมมโง่นะลูนรถไฟลูนลูนรถไฟพี้ยรวมลากกับรถไฟเพื่อตัวตัวใหญ่ขึ้นเลยเป็นเป้าโจมตีมากขึ้นเพื่อถ้ามันฉลาดจริงๆอะแม่งเสกหลับแล้วแม่งก็ฝันเองแม่งชนะเลยไอเนี้ยคือโง่โง่ของจริง่ะต่อไปไอปลา ปลาผมให้เอฟแล้วกันนะครับอหญ่แยงนะผมแบบติดเล่นนะติดเอ้มึงดูศิละปะของกูนะไอ้ยูดูดิมึงดูโอ้หคือมึงฆ่าล,ลุยตายไปละนะมึงกูสาขังลุยได้คาถาคุกน้ําได้มึงเคยยังปล่อยมันดิ้นไปดิน้นมามึงบ้าเลยปะไม่โมยี่ยไม่เอาแต่โม้เอาเอาไปสวาเหรอขนาดนั้นเลยเหรอเบื้องหลังก่อนเป็นอสูรมันจับพ่อแม่และเด็กข้างบ้านยัดทำหาศิละปะครับก็ได้นะครับไปก็ได้นะนะ สังคมก็ประนานมึงนะขนาดนี้ละนะครับยังมีชีวิตยอยู่เลยนะครับผมถ้ามึงอยู่ในโลกความเป็นจริงมึงโดนพี่หน่วงชวนไปออกรายการแล้วนะครับว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงทำแบบนี้ครับอ่ะต่อไปเคียวจูโร่อ่ะเคียวจูโร่ Q ผมให้เอสละกันถ้าถ้าเป็นมังงะนะผมว่ามังงะผมให้เอผมรู้สึกว่ามังงะสื่อเคียวจูโร่ไม่ค่อยดีหน้าตาดูเป็นตัวร้ายเกินไปหน่อยนะครับแต่พอแบบแอนิเมะผมว่าเคียวจูโร่มันโคตรดูดีอะโคตรผู้ชายอบอุ่นนะครับแล้วดูเป็นไฟเท่ครับเทียโดนัทอุ้ย อีกแล้วนะตัวละครในการ์ตูนก็มีหัวใจคุณรู้ไหมกว่าอาจารย์เขาจะวาดตัวหนึ่งได้ขึ้นมาเขาใช้เวลานาขนาดไหนเหมือนที่คุณล้อเอสละควาสุดเดียวกันคุณจะมาเีนแบบนี้ผมจะให้อยู่เอสจนกว่าไม่ใีจนกว่าอยู่เอสเอาจริงๆเนี่ยถ้าเทียบเลยคิวจุลุ่เนี่ยผมว่ามันเป็นเสาหลักเก่งขนาดต้นๆเลยนะพอมันสู้อาคาซาได้นานมากๆนะเป็นแบบคิวจุลุ่แล้วมีแล้วมียูกิบารุมอาคาซาอีกตัวนึ่งผมว่าอาคาซะแม่งตายนะเพราะแม่งแบบมันสู้แบบ เก่งขนาดนี้มาเป็นอาสูเธอคิวจิโร่ิโร่ต่อไปอันนี้ก็ไม่มีไรผมให้บีนั้นไม่มีไรอันนี้ก็ไม่มีไรสายฟ้าผมให้บีวะ่ะคือผมรู้สึกว่าภาคช่างตีดาบเป็นภาคที่ไม่ค่อยสนุกทุกคนคิดเหมือนกันไหม ผมรู้สึกว่ามันแบบอาจจะด้วยความที่ตัวละครมันเยอะมันแปลงไปตัวนี้แปลตัวนั้นแยกออกมาตัวนี้มันรวมผมไม่ดูผมไม่อินไม่อินพางนี้นะเอาพอผมพูดตรงนะผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีตัวแม่งอยู่ผสมรวมร่างปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บรวมปั๊บโป๊กเป๊กโแล้วมันมันเลยจำไม่ได้เว้ยว่ามันคือตัวอะไรวะผมชอบตอนที่ฮันจิโร่ใช้มังกรตะวันไอ้ที่มันแบบเนี่ยเเท่อยดีวนฮึสาาลคินทเป็็นนนนคคททีี่่เปออบุ่นนะครับแแต่่ผมให้้อออะยูบบไดปุน ใสิงการอยู่หน้าอยู่หลังก็ไมีผลหรอกนะแต่ให้ไปก่อนนะครับผมรู้สึกก็ดีนะเป็นตัวละครที่ดีนโมอมิตพุทธนะครับอดีตช่างโหดร้ายนะเกือบโดนประหารแต่ดีที่ยังมีคนเห็นความเก่งที่แท้จริงความใจดีที่แท้จริงก็เลยรอดกมาได้นะครับแต่เก่งสุดแล้วนะมันเป็นเสาหลักที่ยืนข้างขึ้นได้นานมากเลยทุกคนตาบอดไม่เก่งขนาดนี้ต่อไปปู่ทุกคนครับกด F เพื่อถวายให้แก่ความรับผิดชอบของปู่ด้วยครับคุณปู่ครับผมซาบซึ้งถึงใจของคุณปู่คุณปู่ไม่ผิด แต่ลูกศิษย์ของปู่มันสว่าครับยืดไว้อะไรห้าวินาทีปู่ทำไม่ดีแล้วนะครับทุกอย่างทำไม่ดีหมดมีแต่คนที่มันไม่ซื่อเป็นคนชั่วเดิมทำทิ่ผิดอินุสุเกะอ๋อผมพาเอสต้องอธิบายอะไรเยอะวะอินุสุเกนะเนาะมันชัดเจนด้วยเนาะมันดิบดี่ะเออมันดิบดิบดีแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีไม่ไม,ไมไ่เป็นคนดีสักเท่าไหร่แต่ละละเพราะว่ามันพยายามเรียนลูกการเป็นคนมากขึ้นปกติเป็นลิงไงพูดเป็นลิงเรียนรู้แล้วกลายเป็นคน กูเป็นลิงเรียนรู้แล้วกลายเป็นคนนี่ครับเรียนรู้จนกลายเป็นคนไอ้นี่คือของจริงนะครับคุณพ่อบ้านใช่ไหมผมให้เอสเอสไอ้ดีก็ปานอเมริกาเหมือนกัน What the fuck ระเบิดตัวเองปานอเมริกาไอ้ของจริงโคตรชอบผมว่าถ้าไม่มีฉากนั้นอะผมใช้แค่เอเวเพราะผมรู้สึกว่าผมจะไม่ชอบไม่ค่อยชอบหัวหน้าที่เอาแต่สัง่งแต่อันเนี้ยแม่งแบบมาสแสดงให้เห็นว่ากูเป็นหัวหน้าที่กูเล่นเองด้วย กูวางตัวเองมันเดือดร้อนแล้วกูระเบิดตัวเองไอ้เหี้ยคนบ้าในกล้าระเบิดตัวเองไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมูซันอุตส่าห์มาแบบเฮ้ยเึดงตึ้งตึ้งตึ้งคนที่เป็นหัวหน้าเสาหลักที่บังอาจตามฉันมาเป็นร้อยเป็นพันปีแกรักไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งระเบิดตัวเองเฉยคุยอดิแม่งระเบิดตู้แต่เอาจริงนะผมให้มูซันเนี่ยแอดเลยอยู่ข้างกันเลยตอนบูนวอลเข้าบ้านแมงคู่เท่ยื้ออู้ซึดเค็มเลยหรอ ไม่เดินโคตรนานเจียวแบบแต่เอาจริงๆอ่ะเป็นตัวลายที่โับเป็นตัวลายนะอันนี้บูซันเนี่ยถือว่าเป็นตัวลายที่ดีมากคือเลวบัดซบไม่เห็นใครเป็นพวกพ้องเลยทุกคนเป็นแค่เครื่องมือในการตามหาอดอกไม้สีน้ำเงินที่ทําให้ตัวเองสามารถโดนแสงอาทิตย์ได้แค่นั้นก็คือเหมือนอยากเป็นอมตะแค่นั้นเลยอ่ะอันนี้ก็พี่สาวก,ก็ไม่ได้มีอะไรอันนี้แฟนทันจิโร่แฟนทันจิโร่ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะกับการแบบ แลกตาข้างหนึง่งแต่ให้บีแล้วกันนะผมรู้สึกแบบเฉยๆอันนี้อันนี้แม่ฮันจิโร่หรือเปล่าเราอันนี้คือเหล่าเมียเมียใช่ปะเหล่าเมียเมียหรอวะอยู่บีแล้วอ๋ออันนี้อ,อ,อันนี้อันนี้ตอนฝึกฝึกบนป่าใช่ไหมไอผู้หญิงใช่ไหมที่อยู่กับไอนี้ปะอ่ะสองตัวนี้ให้บีแล้วกันเพราะว่าไม่ค่อยมีประวัติอะไรให้อินเท่าไหร่นะครับถ้าพูดตรงๆนะผมไม่ไมไ่ค่อยชอบตัวละครผู้หญิงในเรื่องนี้สักเท่าไหร่คือสวยไม่สวยยังไม่ทำให้ผมเสียวซ่านหัวใจ ยังไม่ทให้ผมเสียวซ่านหัวใจยังไม่ทให้ผมเสียวซ่านหัวใจ Lady and gentlemen welcome Bumba <sz> we <ird> นั่นแหละครับผมขอโทษที่ผมบอกว่าตัวละครของคุณนั้นไม่ดีแท้จริงแล้วผมลืมตัวนี้ไปครับคือแบบผมงงอ่ะในในการ์ตูนอ่ะไม่มีคนที่บอกว่ากูมึงอ่ะมันเป็นผู้หญิงกินเยอะแล้วก็แรงเยอะกูไม่เอามึงเป็นเมียหรอกกูเยมคิดได้ไง พ่จริงมึงเนี่ยมีงูไอ้ผมไม่กลัวหรอกแกแค่ง,งูตัวหนึ่งฉันไม่กลัวแกหรอกฉันจะทำให้แกเห็นว่าถ้าแกคือกับฉันก็จะเป็นไงเมียแกสูงสุดกูให้มึงอยู่ต่ำสุดให้มึงอยู่เอฟมึงจะไม่วันได้ครองใจกันหรอกฮ่าฮ่พ่อกูจะขัดขวางมึงฮ่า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 เอ็นทีาร์ทำไมครับอ่ะถ้าถ้าถ้าพูดไอ้งูจริงๆเนี่ยผมว่าถ้ามีไอเนี้ยผมว่าน่าทำดีมากให้เอเพราะว่าแม่งแบบแม่งสู้แบบโคตรมีประโยชน์อ่ะคือแม่งเก่งมากเลย แต่ถ้าตามมังงะผมว่าก็บีนะตาเน,นี้ย a ไม่ก็บีสำหรับผมนะผมขอเทียสว่าคอีกหนึ่งตัวอามวัตเซกมาลรอเล่นลอเล่นลอเล่นเ้อเล่นอิสเกิดแล้วเฮีย <Yes. S 1> ุมเกิดโดนแล้วุมเกิดโดนแล้วสำหรับผมสหลักลมผมเฮีผมชอบนะถ้าไม่นับความแบบ ความปัญญาอ่อนที่มึงแสดงออกกับน้องเนี่ยมันจะเพอร์เฟกต์มากๆเลยผมเข้าใจนะว่ามันไม่อยากให้น้องตายมาเผชิญกับโลกอันโหดร้ายแบบเป,เป็นคนธรรมดาเถอะนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งหมดมันก็ทำเพราะรักน้องแล้วน้องมันก็เหมือนพี่กปกป้องน้องน้องก็กปกป้องพี่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบขมอยู่ด้วยกันไหมในการ์ตูนแกอาจจะไม่อยู่ด้วยกันแต่ในเที่ยวของฉันนายูือ้วยกันต่อดไปสวัสดีครับแทนเนสโก้มะต่อไป มุยยากไง,งผมพู่ตัวผมไม่รู้ว่าผมจะให้มันอยู่ที่อะไรนะไอ้เก่งไอ้เก่งเว้ยทุกคนแต่มันมันไม่ม,ม,มันมันไม่อินแทกถ้านในความกล้าก็ถือว่ากล้าเพราะโดดไปสู้กับข้างขึ้นที่หนึ่งแบบตัวตัวเลยแบบวิตรกกังวลตัวเองได้แล้วก็ปรับให้ตัวเองแบบมาอยู่ในสภาวะที่แบบต่อสู้สมภาวะศูนย์เออแต่เออมันไปทายาทครังขึ้นที่หนึ่งไงไอโคคุชิโบใช่ปะ่ะเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้แล้วนายนะเป็นทายาทของตระกูลฉันฮะเงี้ยกูเป็นลุยกูฮะ มึงพูดเชี่ยอะไรของมึงอยู่ในกูเป็นลูกหลานมึงมึงบ้าแหรือบอคิดอะไรไม่ออกผมขออนุญาตนะครับตามใจลูกเพจผมให้ยูเทียโกโจวู้โกโจไม่ใช่โกโจธรรมดาเป็นเป็นโกและโจนะครับแม่สาวดีดพินตึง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 ตึ้งเห็นแก่พลังผมให้เองแล้วกันคือถ้าสู้ในปราสาทอ่ะไม่มีใครสู้แม่งได้เว้ย มูแม่งโนนหนึ่งถ้ามูซันไม่ไม่ระเบิดหัวมาันนะผมว่าแม่งในประสาทแม่งสู้มันไม่ได้แม่งโคตรเก่งเลยเทียหน้าตอกค,คุณเอาการตัดสินใจอะไรมาอยากตอบตัวนี้ครับคุณบอกผมทีครับนะต่อไปเดสก์เกอรอจหงลอหลอกงลอหลอกให้เออะไรให้เลยน้องสาวอ่ะเออมันมันน่ารักอะ่ะเออมันน่ารักแต่ผมยังไม่อยู่เอผมไม่อยู่เอแล้วเบิ่มเบิ่มล่า,าศูนอย่ยาทำเด็ก อ่าต่อไปไอ้ลูกบอลเนี่ยอยู่ B แล้วกันเฮ้ยนี่ไอ้นี่เลิเคย m v p ระดับ S ผลิตยาทําให้แก่ขึ้นเร็วๆไม่ได้โคตรโคตรไอ้นี่ฉลาดสุดๆธรรมายุอะธรรมายุใช่ไหมเปรียบเทียบก็เหมือนอ้มายูริในบีดอะฟิลเดียวกันเลยอ่ะส่วนนี้ก็เป็นคนแอบชอบธรรมายุหัวเอฟไม่ต้องสมหวังไอ้ที่ไม่ต้องสมหวังท่านไม่สนหรอกว่าแกจะเก่งขนาดไหนแต่แกไม่มีสิทธิสมหวังในเทียข,ของชั้น มันมีประโยชน์มากในสุดสุดท้ายอย่าตายนะครับคุณต้องเป็นคนที่จดจําคุณพามายุเชียบแบบพูดไม่ดีมากอ่ะภาพบางหนาแม่งกระแทกหัวผมเลยเมื่อกี้เอชี้่อย่าคิดจะตายนะครับผมรู้หลังจากเนี้ยคุณก็คิดจะไปตายใช่ไหมครับอย่าตายนะครับอบทนี้แม่งดีจริงก็อยู่เอไปเหมือนเดิมอ่ะต่อไปโอ้โหและเราก็มาถึงคนที่เก่งที่สุดในเรื่องตินตินเตินตินเตินเตินเติรเตินเติ ถ้าพี่บิมบม What บิมบมไม่ได้ในนมแต่มันคือฝีมือที่แบบว่าเบิ้มเบิม,บมลูกหลักพระเจ้ามึงแค่หายใจแบบมูซันก็ตายแล้วเก่งเกืนไม่เคยฝึก แต่สามารถตบครูฝึกได้เก่งกว่าพี่จนทําให้พี่เข้าสายบืดอะ่ะคือมันเก่งแบบโอ้โหมันเวอร์เกินนะเหมือนโกโจโครับไปพร้อมคลุยเลย <c oughs> มไม่รู้จะเก่งไปไหนอะ่ะคือให้ให้มนอยู่ข้างข้างท่านพี่เลยอยู่เหนือท่านพี่เที่ยวบัคจนมูซันหลอนฝั่งเซลเออทุกคนทุกคนปลาตัวตวัดเออทำไมกูมีแผลทำไมความทรงจําของท่านมูซันโผล่มาไม่แม่งหลอนขนาดน,นั้นน่ะคือมันเก่งเกินเอ,อ่ออันนี้คนสอนให้บีแล้วกนะันอันนี้ก็บีเหลือสองคนสุดท้ายครับ บิ่มเบิ่มกับเอสเอสใจเย็นนะใจเย็นใ <ré ell> จเยๆๆ็นชิโนบุเบิ่ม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 ,มอชินโนบุแต่มันโดนโดนไปซอยจูนะ้นะชิโนบุก็เบิม่มแต่แค่ไม่โชว์คุณอย่ามาทำลายความฝันได้ไหมเด็กเด็กดูคิดนี้เยอะพี่ขอโทษสำหรับเด็กที่ดูอยู่นะครับรูปเพจพี่ตอนนี้ไลส่วนพี่ห้ามไม่ได้จริงพี่พยายามห้ามแล้วนะครับพี่จะโชว์ให้ดูถึงความเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงครับหรอกพี่ทำให้ความรักของเขา ได้สมหวังครับเพียงหนึ่งเดียวในเทียน,นี้ชิโนโบุกับกิโค,ครับเออรักกันไปซะมันควรจะเป็นแฟนกันครับพูดจริงคุณ,ค,ณคุณจะคุณจะแยกมันออกจากกันอีกเหรอมันควรเป็นแฟนกันมันชอบกันให้มันอยู่ด้วยกันเออแต่ชิโนบุก็สลหรับสลับผมนะผมก็คงให้ไม่เกิดเอสเป็นเป็นตัวที่ดีเหมือนกันแต่ผมไม่ชอบตัวละครที่มันแบบมันแบบมันดูเหมือนมันจิกกัดหรอถ้านรู้สว่ามันเหมือนงูอ่ะที่แบบ ไอ้น,นี่ไว้ใจไม่ได้ไอ้น,นี่ไว้ใจไม่ได้เลยหน้ายิ้มอย่างนี้กูหนันปุ๊บแม่งแทงกูแน่ๆกูไม่ไว้ใจมึงมันมันมันคอสื่อนะผมรู้สึกทันจีโร่เนี่ยผมว่ามันดีก็ดีแต่ถ้าจะบอกว่ามันน่าลำคาญมันก็น่าลำคานนะอันนี้ผมผมผม,ผมพูดนะมันโลกสวยจนจนเกินไปอะ่ะเออมันมันคนดีเกินไปอะ่ะแบบอสูรไอคนนี้ไม่มีความสักใจตายแล้วไปสงบซะเฮ้เชี่ยมัน มันเพิ่งแดกคนเป็นพันหนึ่งนะมึงยังใจดีกับมันได้ลงอีกเหรอคือมันมีความแบบเออไปพระเอกโทนเน,นเนาะเคียร์ปลาดาบคือมึงปาดาบฉา,ากาเดียวมึงให้เป็นยูบีเทียนใจดีแต่ก็เด็ดขาดถึงสงสารแต่ก็ฆ่าทุกตัวน่าดอือดาต่อ <c oughs> สู้ก็ดีผมว่ามาต้องเทียบระหว่างทันจิโร่เซนิสึอินโนุเกะใช่เราต้องเทียบสตัวนี้ทุกคน <c oughs> คุณคิดว่าทันจิโร่ดีสุดในสาตัวนี้หรือเปล่าอีกคนนึงกลัวจัดอีกคนคนบ้าอีกคนนึงก็ใจดีเกินงั้นถ้าบอกว่าทุกอย่างโดยรวมดีสุด ก็ควรอยู่เอเนะทันติโรคือถ้าความเก่งกับมาคุงเอเอยู่แล้วแหละเพราะว่าตาางไม่เปิดปาต่อวันได้แล้วแมนก็ที่ผายแล้วโคตรเก่งเลยพี่ดูภาพรวมทั้งหมดมันก็สมเปพระเอกดีเนาะบางทีในสงครามเ่ยทุกคนมันก็ต้องเหลือคนบ้าแบบนี้ไว้เว้ยไมนทุกคนแมงก็จะเดินไปในทางที่ผิดตลอดถูกปะเราจะปิดไทยด้วยการยืนรับดาบสามสองเดิม เป็นไงทุกคนสหรับเทียนี้เต็มสิบแคเท่าไรผมรู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้างเคอร์เกแต่ผมพูดตรงนะผมถ้าถามว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนะผมก็คงชอบครัคืนที่หนึ่งนะไม่รู้ว่าจะหาตัวละครตัวไหนที่ฟิลที่เท่ขึ้นอีกรอดูอนิเมะเลยให้เจ็ดเพราะไม่มีพ่อทันจิโร่ขนาดป่วยยังปั๊มมาห้า่อคนเนี้ยกูป่วยแต่ไอ้นั่นกูไม่ป่วยยืนรำได้ทั้งคืนกลางคิมาเออทำไมคุณพ่อที่ป่วยแล้วถึงสามารถรำคาุระเดนได้คะ พราะแท้จริงแล้วการกําหนดลมปราณน,นั้นอยู่เหนือนร่างกายที่ป่วยของพ่อเพียงเจ้ากำหนดลมปราณได้ฮิจูดุกิจูดุกิตะเจ้าก็สามารถยืนรําแบบพ่อได้ทั้งหวันกาหนดลมปราณซะทันทิโรคและเจ้าจะเข้าถึงปราณตะวันคางูราเด